ครับรอครับรอคุณคุณใดนะครับผมสวัสดีทุกทุกท่านนะเอฟ
สวัสดีค่ะอ้อ
ซี
คุณคุณใด
เดี๋ยวเราจะมาทำที่วางทีวีนะครับผม
นะพี่น้องตอนนี้เราก็ลุยงานยามบ่ายนะต่อท่อน้ำ
ซ่อม ซ่อมให้มันใช้ได้นะครับเอฟ ซี
ต่อก๊อกน้ำให้พี่
ได้วางทีวีครับทีวีได้นะครับผมเพราะว่าข้างในจะไม่มีที่วางทีวีนะครับผม
พี่ทิศนะคะ เมื่อกี้
เอฟ ซี
ก็แวะซื้อท่อนะ
เราทำ
ท่องอท่อต่อแล้วก็ก๊อก
ให้สูงขึ้นนะครับผมเนาะใช่ไหม
ครับ
นะคะ
โอเคนะครับผม
ให้ให้ให้ไม่ต้องกดเลยนะ ไม่ไม่ต้องกดเลย
ลุยกันเลยนะคะยามบ่าย
อ๋อไม่กดจะเปิดได้ไงไม่กดเหรอ
ต้อง
ล่าสุด เอฟ ซี
โอ้
เราจะมาช่วยกันทำชั้นวางทีวีเนาะ
โอ้ติดพุงไงโอ้ย
ครับผม
ก็สามหนุ่มนะคะก็จะทำชั้นวางทีวีสูงไม้เข้าไปนะ
รู้ได้เบาเลย
ยังไงอ่ะ
เอาออกเลยครับ
นอนต้นต้น
ฮะ
นอนต้น นอนยังไงเนี่ย มันกันตรงนั้น
มาเอาวัดเลย วางเป๊ะลงเลย
อ่ะ นี่
ลองอยู่แบบบ่ได้ปุ่นตรงอยู่บน
หัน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 ลงหันลง
เนี่ยเนาะ
กระมุดอ่ะ
เนี่ย
นี่เนาะยิงน็อตใส่นี่เนาะ
นั่ง
เออไปเลย
กับบ้านนั่ง ให้มาเคยตัว
ไหนเนาะ
อืม
เพราะว่าของมันใน ทีนี้มาไหนก็ได้ ก็เพิ่มที่อันดีอ่ะอันดีเลย
ก็
ลำโน
น้ำ นะคะให้น้ำเนาะ ก๊อกน้ำนะ
พ่ออยากได้ทีวีแต่ก่อนซื้อให้ ต้นเก่า ว่ากันเลยเนาะจะได้จอแบน นี่คือยุครถไอ้มูได้กี่เนาะ
ไปเนาะ อ่าไปเนาะ
เท่าสองเท่านั่งเฝ้าปืนกลเฮ็ดหยังกันล่ะหั่น
อืม
เคยได้ยินอยู่บ่
ใช่ไปไปไปเป็นตัวให้ ตามตา
ไอ้ช่วงเราไปเข้าตรงเราบางเราเมืองก่อนจะเรียน
การ์ตูน
นาน
เท่าสองเท่า
มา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 
เนี่ยนิกกี้ซียูก็ขออนุญาตเป็นแอดมินนะยังไม่ถ่ายคลิปนะฮะเรารับจ็อบพิเศษวันนี้
เออ
เป็นแอดมินให้กับอ่าแอดไนแล้วก็ พี่บ่าวไทโซ่นะทุกท่านนะฮะ
บ้าน
เรามาหาลำไพ่พิเศษนะครับ โดยการเป็นเป็นแอดมินอ้าวผม
เอาสบายเอามือถือเฉย
โอ้
ทำงานนะผมเป็นแอดมินให้เนาะ
บอกอยากทำยาง
เอา
เออ
เออทำดีแล้วยังไม่ว่าไม่ทำดีสิผม
เออครับ เอฟ ซี
ทำพลาดหน่อยเดียวว่าเราจุกใหญ่เลยอะไรพี่แบบนี้
ไม่ต้องเอาสูง
ทำดีทำดี
อันนี้ใช้ดีจริงครับผม
ตอนนี้เราแกะกล่อง
ใช้ดีมากมายนะครับ เอฟ ซี
โอ้กินอร่อยเนาะ
ดีไหม
อร่อยป่ะพี่
อร่อยอร่อย
อร่อยกินเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลย
พอแล้ว
ฮะ พอแล้วบ่ เอาให้อิ่มเอาให้อิ่ม
โอ้โหกับข้าว
ไปก็นะฮะทุกท่านนะทำการ ยิงน็อตนะฮะกับชั้นทีวีนะทุกท่านนะฮะ โอ้ย
โอ้โห
ท่านี้ได้ใจมากเลย
เฮ้ย ล่าสุดแมวเรากัด
แมวหยอกกันเมียหยอก
ไม่ยอมกันโบ
อ่าเขาเรียกความรุนแรงนะไปส่องทำไม
ล่าสุดแมวกัดกัน
ระออคุณนักกูใด
ออกกันนะกันได้
โอ้ขอบคุณมากครับอาหารครับ
สวยงาม
ครับจังน้อยเอาไว้หันละเดี๋ยวไป
อ่าสวย
ฝาซีฝาซีเอาใส่ฝาซีไว้
เดี๋ยวไม่ต้องไปล้าง
ทำไมมีแต่ฝาชี ฝาเนนไม่มีหรือไงแหม
อันนี้จะเอาไว้วางทีวีนะครับผมข้างใน นี่ข้างในจะไม่มีที่วางครับดูครับ ทีวีของเอ่ออาทิตย์ยังไม่มีที่วางเราจะทำที่วางแล้วผมให้ยกสูงขึ้นนะครับเอฟ
เฮ้ยตัวบอกทำไมแบตหมด เบิร์ดพอดี
ซี
โอ้ยตายแล้ว
เสียใจค่ะเพราะท่านได้ซื้อไม่อยู่
กันดู
เดี๋ยวไป เฮ้ยเอาลาลาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวทดสอบความแข็งแรงก่อน
อย่านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ความแข็งแรงวางทีวี
พอหักข้างๆเลยโอ้โอ้โอ้
โชว์โชว์อ่าให้เห็นนะให้เห็น
เอาเลย โอ้โหยักษ์ยักษ์ใหญ่
นี่คือความแข็งแรงของ ชั้นวางทีวี
โอ้โหใครได้ขนาดนี้
น่าจะแข็งแรง
อ่าพี่บ่าวขึ้น
โอ้ยอมขึ้นเร็วยอมกลัว
เอาใส่ฝาซีไว้
ดีมาจะยอดเยะพี่น้อง มาทำ อู้
เอา ทำอะไรอื้อเอากลัว
อู้ เดี๋ยวสิ โอ้โหแหลมเลย
อะไรวะ
เดี๋ยวเลยนี่
ดูเช็คดูไรบ่ ทำไมปิดพิษบ้านบ่
โอเค เอฟ ซี
น้ำผิดบ้านแล้วงาน
สวยงามครับสวยงามครับอาทิตย์ก็จะมีที่ตั้งทีวีนะครับผมโต๊ะตั้งทีวีนะครับผม
สบายสบายเนาะ
ก็ทำ ครับผม เจ๋วเลยนะครับผม เอฟ ซี ครับรอครับรอคุณนะคุณใด เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ